เครื่องดื่ม
อ่ะ
ให้พี่น้องได้เห็นนะเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวจะให้ลุ้นนะครับ ให้ลุ้นให้ลุ้น
เราแจกจริงหน้าเวทีประถมบันเทิงศิลป์เขียนซื้อนามสกุลเบอร์โทรให้สัดเจนอีพอดาบสออานครับ
จะเขียนภาษาอังกฤษนะ
เพราะมันภาษาอังกฤษคืออุปกรณ์ก็
มีแต่ผู้บึกบึกไล่กันดาบสอกับว่าดาบสอเนาะจบประเป็นตำตำอวยซะภาษาอังกฤษหนามืดขึ้นกันแล้วท่านแรกครับพี่เติงครับมาครับฟังชื่อนามสกุลได้ดี
เอามันได้ครับ
อยู่นอกสังกะสีผมนำเร็วๆเนี่ยต้องอยู่ในรั้วสังกะสีเท่านั้นครับ
นี่นั่งลุ้นอยู่นั่งลุ้นอยู่
สร้อยคอทองคำจากเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหอมกลิ่นน้ำผึ้งสิบบาทแจกท่านแรกครับ
คุณทวีศักดิ์เทียมวงศ์ครับ
โอ้ยไป
ดี
มีไหมครับใช่ไหม
เฉียดไหม
ทวีศักดิ์เทียมวงศ์คุณ
คนนั้นไหม
เฉียดหรือเปล่า
โอเคฝ่ายกิจกรรมต้อนรับเลยครับฝั่งนี้อ่ะ
โอ้ วันนี้
สิ่งที่สองเลยครับบอยเสียเวลาอ่ารู้แล้วครับ
วันนี้นะ
ไม่ต้องรีบมันจะล้มหัวสักกระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝ่ายกิจกรรมเราต้อนรับไม่เป็นไรครับพี่ครับมาเลย ท่านที่สองสร้อยคอทองคำเส้นที่สองครับ พี่น้องน้องแว่ครับพระ
นะโอ้ คนทยอยเข้ามา
เนาะ ทั้ง
นะครับ
ขอบคุณทีมงาน
นะด้านหน้างานก็ยังไม่หมดนะ
เอขอนแก่นรองสีทาพระหกเมษาน้องไข่นุ่นอย่าลืมเด้อบาถมเลนเด้อแต่ว่าสิบเอ็ดท่านบ้านนี่ทั้งโนนพยอมครับโกสูงงานปูเฮาสะกดเรียบร้อยพ่อพ่อ
อ่านแห้งไรจะได้ยินก่อน
หมอไปแม่นผมบอกให้พ่อสะกด แต่ว่าลูกสาวคนหนึ่งอ่านออกเสียงมาเลย ท่านที่สองครับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทของกลิ่นน้ำผึ้งปล่อยข้อท่องข้ามเส้นที่สองสิเป็นของผู้ใดณสนามตรงนี้ พี่น้องมาเฮ็ดบุญครับพี่น้อง ได้โชคได้ลาภพร้อมเนาะท่านที่สองครับ
คุณพานุมาตรสาเสนครับ
โอ้ย
ตรงนี้ไหม
ตบมือแล้ว
อ่า โอเคมาเลยไปที่กำรออยู่ฝั่งนี้แล้วไปเลยเด้อเอาท่านที่สามเลยครับ
นี่อยู่ตรงนี้เอง ว้าว
พี่พอดาบสองหมอน้ำไหมดอนครับแจกพี่น้องมือนี่สามเซนสามนางวัน
เอา
เอานี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักประถมบันเทิงศิลป์เล่นอยุไสพี่น้องเอาฝาไปตะบ้านครับใส่รถสิบล้อไปก็ได้มีเงินดีครับ
เอาท่องคาถาลงคาถาก่อน ลงคาถาอุงอิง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 เพียง
มาหลายๆโลด
อือๆเอามาหลายๆพอได้อยู่มาตะบ้านก็มาเอาหนางานรุ่นกิจกรรมของเรา
เดินเดินผ่านหน้าเราแล้วต้องเอาเกี่ยวเอาดวงเกี่ยวเราไปด้วย
อ่านออกมาพอเนาะ
เออเอาดวงเกี่ยวเราไปด้วย
บอกเป็นบัตรคักว่าบานเนี่ย
เดี๋ยว
เอาลองเบิ่งดู
เออเอาดวงเกี่ยวเราไปด้วย แมนเหมือนเนี่ยเออ อ่านยากๆนี่แหละชื่อผม
อ่ะมาเลยครับก็ใช่กับใกล้เคียงละทะเบียนรถเนี่ย
เออ
เอา
ท่านที่สามครับสร้อยคอทองคำ
นามสกุลที่นามสกุลที่ถือกี่ดอก
เออ
เออ
คุณจะบอกพ่อนั่นสกุลเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหอมกลิ่นน้ำผึ้งสิบบาทสิบบาทแจกสร้อยคอทองคำเส้นที่สามครับ
คุณเมธชลาธรคำอาสาครับ
โอ้ ย
ใช่ไหมครับเมธชลาธร
เอ้ยผ่าน
คำอาสา
เอาแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับนะสร้อยคอทองคำนะครับสามเส้น
เมธชลาธรครับ
อ่า
มีไหมครับ
นะของเราก็
มีมีเนาะอยู่อยู่อยู่ในนี้บอ
นะวาสนายังไม่ถึงยังวาสนายังไม่ถึงนะครับ
อยู่จะว่าจะว่าโทษเอิญกันเด้อ
นะเดี๋ยวเราได้ลุ้นอีกหลายหลายสนามแหละนะครับ
อาบน้ำอยู่ติ
เออ
ฮะ
อาบน้ำอยู่รีสอร์ทติ
เดี๋ยวนะครับ ผมนับเลยนะครับ เพราะว่าผมให้อยู่ในรั้วสังกะสี มันจะเสียเวลาจริง ๆ นะครับ เอาผมนับหนึ่ง
เดี๋ยวโทษ
ผมนับแค่สามนะครับ
เอิ้นกันอยู่สงสัยสิไปอัน
สองเมฆชลาธรสามจับใหม่ครับ ผมบอกแล้วว่าคืออยู่ในหัวสังกะสีของผมตอนจริง ๆ นะครับ ต้องเห็นใจคนที่อ่าเข้ามาให้แรงใจเราด้วย จับใหม่ครับพ่อขอให้อยู่ในหัวสังกะสีครับประกาศแล้วเนาะให้อยู่ในรั้วสังกะสี
เอา หลุยหลุยมาใส่เราแล้วล่ะ
อยู่ในบ้านบ่ได้เด้อข้างนอกบ่ได้ครับ
สัวสิมาฮอด
เออหลุยมาใส่เราแล้วล่ะ
แมนครับ
อยู่เฮียนเบิดแล้วสิมาฮอดแล้ว
อีพ่อชื่อหยังเกาะ
เอาท่านที่
ชื่อหยังเกาะ
สามจับครั้งที่สองครับครูเติงมาสิเป็นผู้ใดครับอันใหญ่ตนพอเนาะ
มานิดมานิดมานิด เออ มาแล้วมาแล้ว
เออใครแน่
มานิดมาแล้ว
ใครแน่อะเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหอมกลิ่นน้ำผึ้งครับสร้อยคอทองคำเส้นที่สามรอบที่สองขอให้อยู่ในรั้วสังกะสีนะครับ
มานิดมาแล้ว มานิดมาแล้วหลุยใส่เราแล้วล่ะ อันนี้หลุยใส่เราแน่นอน อ่า
พ่อดับสองหมอลำไอดอลแจกครับ
คุณอารีรัตน์ศรีจรูนครับเห็นบ่
โอ้ ยังไม่ใช่
อันนี้
ครับใช่อาริรัตน์อาริรัตน์
นี่ อา ยอกมา
มีไหมครับ
หลุย
อยู่ใส่เนาะ
มีบอมันจะเสียเวลาผมฝากด้วย
หลุย
อืมมันจะห่วงกันไปอาบน้ำเลยครับเห็นภาษายัง
อาบอิหยังเนอน้ำสะอาดก็รอ
มีไหมครับ ไม่มีเนาะเดี๋ยวผมนับนะครับ อาริรัตน์หนึ่งอาริรัตน์สอง
ว้าว
ไม่มีนะครับอาริรัตน์สามจับใหม่ครับพ่อ ใช่ไหม โอเค ยังอยู่ในรั้วสังกะสีไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอยู่ในรั้วสังกะสีเนาะแม่นเจ้าไหว้แมนบอเอ้าเจ้าซื้อผู้หญิงกับผู้ชายฮะอยู่ใส
อุ้ย แมนไหม
เดี๋ยวนะครับ ผมผมขอเจ้าตัวนะ อะผมนับสามไปแล้วผมจับใหม่ครับ ถือว่าคือต้องอยู่ในรั้วสังกะสีจริงๆพี่ชายครับต้องเห็นใจผมด้วย มันจะเสียเวลาเอาไปเลยครับไม่ให้เสียเวลาเนาะ
สามสองลุย
คือเขาจับอีหลีเราแจกอีหลี
หลุย
แต่ต้องเห็นใจผมนะว่ามันตกอยู่ในหัวสังกะสี
หลุย หลุยใส่มานิดแล้วล่ะ
สองลุยแล้วสองลุยแล้ว
มานิด
อ่า
มานิด มานิด
ทั่วกอชีทาเจ้ายุหัน
อะ มานิดมานิด
เอา
มา มานิดมา
เส้นที่สามครับออกยากออกเย็นเหลือเกินเยียบเยียบเตรียมตัวอีละลุย
โอ้อันนี้คือปุ่มใหญ่เลย
ฝากเจี๊ยบๆด้วยนะครับหลานทั้งสมตำเนี่ยเครื่องดื่มไม่ผีของน้อง้สาวว่าหืมเดี๋ยวเด้ออ่านออกแล้ว
โอ
โอ้ตัวปนอิ่มมันมันอ่านบอกแล้วพ่อเลย
ว้ายว่าคนยิ้มเหรอพ่อรุ่นนี้ต้มไปเลยละครับ
ปวดตัวซื้อ
เส้นที่สามครับ รอบที่สามครับเอ็มร้อยห้าสิบหอมกลิ่นน้ำผึ้งสิบบาท แจกสร้อยคอทองคำเส้นที่สามครับให้พี่น้องเมืองขอนแก่นหน้าสนามตรงนี้ครับ
คุณอรวรรณภูน้ำเย็นครับ
อยู่รออ่ะมาครับครบสามท่านแล้ว
บทสวัส
ทุกสนามบ่ว่าที่เป็นฐานะใดก็ที่บอกเสมอว่าให้อยู่ในงาน
เอ อแลนเลย โอ
โมเมนต์อยู่ข้างน้อกน้องพี่น้องต้องเข้าใจด้วยที่ไปทากันอยู่หันกับว่าเลยเออตามระเบียบตามกฎเขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องอยู่ในงานผมเท่านั้นเองเด้อต้องเข้าใจด้วยเนาะ FC แฟนคลับ
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย เออ นะครบสามเส้นแล้วนะครับ ครบสามเส้น
ขาซุ่มนี่เสียไปถิ่มใส่บัตร
เอานี่แหละกำลังสีบอกพี่น้องครับบัตรที่นี่สำหรับเครื่องดื่มกิจกรรมของเราก็คือ M150 ของกลิ่นน้ำผึ้งแจกสอยข้อทองคำสามเส้นมูลค่าเส้นละหาพันบาทก็คือ ทุกงานแสดงของประถมบันเทิงศิลป์สามเส้นก็คือ 15,000 บาท แต่สำหรับใครที่พลาดโอกาสนี่ฝาย้อนลงในกองพี่น้องก็ต้องเสียใจ ทุกฝาที่หยอดในอากล่องหน้างานหมอลำเฮาครับ จะนำไปลุ้นต่อในกิจกรรม